เฮ้ยเดี๋ยวขอไปด้วย อือหือแล้วมันใช้ท่ามังกรไปติดตาย สมควร <laughs> มีมีคนสะใจ แต่ว่าวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวผม ผมมีเรื่องที่ต้องไปทำที่อาเจล่านะ ก่อนที่ผมจะลง stream นะ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ quest ไอ้เรื่องต่อไปมันมันคืออะไร ว่าไง commander
君か。
A few moments later.
หวังว่าจะเข้ากับทุกคนได้ในเร็วๆวัน
ん君は
มีอะไรกับไอ้จิโก้คนเนี้ย
いつぞやの作戦の折のだ。
หรือว่า จิโก้คนนั้นน่ะ ชื่อว่าไอเดนนะ ซึ่งว่ากันตามตรงน่าจะเก่งกว่าพี่อีกอ๋อเหรอไอ้จิโก้เนี่ยเหรอ ใส่ชุดอะไรอ่ะจิโก้
さて、
มันเหมือนใส่ชุดลายเทียนนะ
話題を変えよう。
อันไหน อันนี้เหรอ The Black Dragon เนี่ยเหรอ อ่ะไหนไหนดูสิ โอ้โห เงินรางวัลนี่ห้าหมื่นเจ็ดเลยนะ ยากกว่าไอออนตัวนี้อีก ไอลิสตัวเนี้ย มา อ๋อ ถ้าตีถึงจุดคาตีเราจะให้เพื่อนมาช่วยได้สินะ ผมบอกเลยว่าทีเดียว ไหนดูสิทีมันจะทีมันจะขนาดไหนกันเชียว โอ้โห
ちょっとごめんな。
เมื่อกี้ตกใจฟูบุกิเดินผ่านข่าวจั๊ว ไอ้กุ้ย
いよいよか。
พร้อมไหม
こんな形で戻るなんて
พูดไปเถอะ
思ってもみなかったな。
ไม่รู้อะไรแต่แล้วว่าเราพูดไม่ได้
あ、あんた緊張してる？あ。
シュレイド城の見取り図だ。
พี่อย่าไปดูถูกไอ้กุ้ยนะ
現地には当時の兵器が残されている。
คือไง อันนี้คือวางแผนใช่ป่ะ ไหนยังไงนะ
まず
อ่ะ
大砲だ。
ขั้นแรก กระสุนปืนใหญ่อยู่ตรงนี้นะ
そして
แล้วก็บาลิสต้านะ
バリスタ。
อยู่ตรงนี้นี่
単発式高速弾があれば高速もできる。
มันต้านไฟ
ここにはレールが存在している。
มันต้านไฟในระดับที่คนปกติทำไม่ได้
移動式のバリスタが設置されているようだ。
แล้วก็พี่ว่าเรตติ้งยากไหม เรตติ้งอะยากนะเรตติ้งอะ
そして
เรตติ้งผมว่ายากกว่าออนอีก
激流山。現地に存在する最大の武器。
เรตติ้งอะยากกว่าออน
ここにあるからくりを手動で操作し、
ว่ากันว่าเผาทั้งเมืองแต่ไอ้กุ้ยไม่ตายคิดเอา
打ち出す仕組み。そしてここには防護壁。
<laughs> ไอ้กุ้ยเนี่ยไอ้ไอ้กุ้ยเป็น
これも手動のからくりで扉を動かす仕組み。
ไอ้กุ้ยมันทนนะ เดี๋ยวก่อนมันสอนยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันสอนไปเรามีช่องแชท
ここにそのからくりがある。緊急時に役立つやもし
อ่า มันบอกว่าเนี่ยเนี่ยผมเคยดูมันใน YouTube ตอนที่มันจะใช้ไฟบรรลัยกันของมันอะให้เราหนีเข้ามาในในป้อมนะ
れん。以上だ。
แล้วก็กดปิดประตู
それぞれの位置を頭に叩き込んでくれ。
ใครเข้าไม่ทันอะ ก็ให้โดนเผาไป
ミラボレアスにシュレイド城、
แต่ไอ้กุ้ยรอด
まだ夢のようです。
คิดเอาดิ <laughs> ไอ้ไอ้ท่าไฟของไอ้ไอ้แบ็กดากอนเนี่ย
何しろ昔々のお話というのが決まり文句でしたから。
ไอ้กุ้ยรอด มันพูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันคุ้นๆว่าเคยอยู่ที่นี่มาก่อน
地図にはなかった。
อะไร มองไปที่ไหนกัน อ๋อมี Dragonator ด้วย ก็ดีนะมีมีมี Dragonator เนี่ย damage แรงอยู่ฮะ
激流層の真ん前に。
これじゃ速射バリスタも防護壁も使えないわ。
急ごしらえのような。ミラボレアスとの攻防中に増築したのでしょうか。
ถ้าไม่มี Dragonator เลยจะสู้ไงวะเนี่ยมันมีเนี่ยมันมีประตูบังอยู่อย่างเงี้ย ดูสิข้อความ
急ぎ撤去。
แล้วมันจะเป็นหนึ่งใน Guild Knight นะซึ่งก็เหมือนกับตำรวจที่คอยจับไอ้พวก
人をよこさせ。
hunter ที่ทำลายระบบนิเวศ
地図の更新もしないと。
ขอยืดเยืดกล้ามเนื้ออะไรดีก่อน มีอะไรผิดปกติเหรอ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้น ดี โอ วัน นะ
まさか。まさか。
バカな。早すぎる。退避せよ。
อ๋อสั่งถอยทัพเฉย ถอยเข้าป้อมก่อนถอยเข้าป้อมก่อนไป regroup กันก่อน
調査団の本隊はもうすぐ着くんですよね。
そうだ。
เอาละฝากด้วยนะ
勝算なんてとんでもない。
เดี๋ยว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 
死なない程度に時間を稼ぐっす。
คือผมต้องลุยกับไอ้กุ้ยเหรอ
無謀すぎる。
เฮ้ยก็ดีนะรู้ประวัติไอ้กุ้ยว่าไอ้กุ้ยมันเก่งนี่เออค่อยอุ่นใจขึ้นหน่อย
退避だ。過ちは許されん。必ず守れ。
อืม ปู่สั่งแล้วปู่สั่งให้เราลุยกับไอ้กุ้ย
急いでキャンプに。
แล้วคืออาหารแมวผมก็ยังไม่ได้กิน
彼らを侮ることこそ最大の過ち。私はそれをよく知っている。
นี่เขาบอกว่าเนี่ยกุ้ยกับเราเนี่ยเป็น hunter ที่มือดีที่สุดแล้วนะในกองเรือที่ห้า
将軍。
โดนอะไรก็ได้แต่ห้ามโดนหางกับไฟโอเคได้ครับหางกับไฟนะอย่าโดนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอกินข้าวแมวก่อนได้ปะ มาละ มาแล้วครับ อืมคอยาวคอยาวคอยาวเบลื้อย เดี๋ยวไปนอนก่อนนะอ่ะฝันดีนะครับคุณอาราเทออนไปนอนได้เลยครับเดี๋ยวผมก็จะไปนอนเหมือนกันละ
こりゃやばいね。
โหตัวโคตรใหญ่เลย อืม หน้าตาโคตรดุ
本隊到着まで持たせるぞ。
あれもモンスターである以上、頭部が弱点だと考えられる。
高台の大砲を使ってください。頭を狙いやすい。弾は装填済みよ。
เฮ้ย อะไร เดี๋ยวก่อน อะไรกัน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมแค่กำลังจะเปิดแผลมัน
こっちはまだ大丈夫だ。
แล้ว แล้วมันก็
しっかり装備してこいよな。
แล้วมันก็ตายเลยอ่ะ มัน มัน มันเป็นไปได้ยังไง ต้องเอาอาหารจานอะไรไปเนี่ย เนื้อเหรอ หรือว่าอาหารจาน defense เนี่ย อ่ะ กันไฟ กันไฟให้ดี อ่ะ เติมเลือด อ่ะ เติม max เลือด อ่ะ เลือดเต็มอยู่แล้ว ทางไหนอะ ลุง ไป ไอ้กุ้ยมัน เดี๋ยวดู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  ดูไอ้กุ้ยมันสู้ ดูไอ้กุ้ยมันสู้ ดูดูกุ้ยมันสู้ ผมลองรอบแรกก็สะดุ้งอ่ะ เหมือนกัน ใครมันจะไปคิด ว่าโดนมันชนทีเดียวก็ตาย หืม เราไฟ นี่จับกบ
行くぜ、
มีปัญหาที่ไหนล่ะ เฮ้ย ชิวๆ ไฟมันก็แค่นี้เองก่อนนะ เดี๋ยวก่อน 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 อยากเปิดแผลที่ขาหลังมันอ่ะ มันยืนสองขาตลอดเลย ผมต้องเปิด เปิดแผลที่ขามัน จะได้ฟันมันง่ายๆ เฮ้ย แล้วไอ้เจม แล้วไอ้เจม ไอ้เจมคัดคอผมหายไปไหนวะเนี่ย ไม่ได้ใส่เจมคัดคัดคอมา เฮ้ย ไฟ
あんた、
โอ้โหเกือบตาย
お待ちかねの回復タイムだ。
เฮ้ย เหมือนไอ้กิ้ว เหมือนไอ้กุ้ยมันฮิวให้ด้วยนะเมื่อกี้
今なら頭が狙えます。
มา เอาอยู่ เอาอยู่ เอา บอกเลยว่า เอาอยู่ ชิวๆ โอ้โห
無事か。
เฮ้ย เกาะ เออ เปิดแผล เปิดแล้ว เรียบร้อย
お待ちかねの回復タイムだ。
เอ้า อ๋อ อันนี้มันใหญ่ นี่มันใหญ่ ดูที่คุณพรสูตรแนะนำว่าอะไร ตีขาพุงกับหัวนะ damage ต่างกันเยอะนะครับ หัวแรงสุด พุงรองมา อ๋อ ได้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 
こっちはまだ。
ไอ้กุ้ยมันเอาเรื่อง
頭がはるか遠くっす。
腹部を狙え。奴をひるませ、頭を下げさせろ。
อื้อหือ
高速弾は一発で。
มันพ่นไม่พักเลยจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ย
あんたは腹を攻撃してくれ。俺は高速タイミングを測る。
ไฟอ่ะ แล้วลงไปมันก็ระเบิด โอ้ดีนะไม่โดนระเบิด
できれば手加減してほしいけど。
ไม่จะกลิ้งหลบซะหน่อยนะ ว่ามันเร็วนะเนี่ย
頭が狙えます。
บอกว่าแต่ละท่ามันเนี่ยค่อนข้างต่อเนื่องเลยนะ เฮ้ยไฟบันไลโลนอุ้ยเกือบตาย
これでもうひと頑張りっす。
ไอ้กุ้ยมันช่วยฮิวให้นะเนี่ย อือหือจะเข้าแบบกำบัง มา เดี๋ยวพวกเราช่วยชีวิต
攻撃のタイミング気をつけないと。
立ち上がったぞ。腹部を狙って高速チャンスを作れ。この間、高速準備開始。君は壁近くのバリスタへ移動せよ。
了解っす。高速準備完了。腹を狙ってひるませてくれ。体勢が崩れたら俺が高速弾を当てる。生命の粉塵だ。これでもう一頑張りっす。
อืมท่ามันออกไวมากเลย ตีไม่ทัน เออ แม็กโพชั่นหมด อะไรอ่ะ อ๋อพ่นไฟบาไลโลนโอเคสวยๆนี่เราก็ได้ตีมันฟรีๆสินะ เก็บเกรดไปก่อน อือหือ เก็บเกรดไม่ไม่ถึงเฉย
生命の粉塵だ。
โอ้แย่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 
これでもうひと頑張りっす。ひるんだ。高速する。
แม็กโพชั่น อ้าวโดน
高速成功。
เรียบร้อย เก็บดาบปึ๊บ แล้วก็แทงแม่ง
今がチャンスだ。もう一踏ん張り。
この調子で腹部を狙って体勢を崩せ。
เคาน์เตอร์ จะจะจะแทงต่อปะโถเอ้ย กดไม่ไม่ถูกปุ่ม
行くぜ相棒。
えいやっと、生命の粉塵。
ดาบมันไม่คมแล้วอะ เออสวัสดีครับคุณสุยากพงศ์นะครับกดยู เอ โอ เอส ได้นะหลังจากที่ หลังจากที่จบเฟสแรกแป๊บนึงนะแป๊บนึงเฟสแรกคือเฟสไหนครับ เฟสแรกนี่คือจบขั้นไหนเมื่อกี้ที่มันถูกบายไปแล้วครับก็คือจบเฟสแรกแล้วใช่ปะ มาโอ้ยนึกว่ามันจะไล่ไฟมาอีก เคาน์เตอร์ใหญ่ไฟได้ก็เก่งแล้วครับพี่อ๋อโอเคครับ โคตรโหดจากใจ
生命の粉塵だ。これでもう一頑張り。
คือจะบอกว่าเล่นดาบดาบอ่ะมันจะต้องนั่นมันจะต้องเล่นแบบใจใจหน่อยนะ ดาบใหญ่เนี่ยแม่
さえすりゃ
เล่นในดาบยาวเนี่ยมันต้องไม่กลัว ต้องหาจังหวะเคาน์เตอร์ดีๆ ตายละอืมดีนะที่ไม่โดนกัน อ่ากินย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 า เลือด ก็แทงมาเลยแล้วกัน
黒竜が立ち上がりました。
เฮ้ยดีกุ้ยมันฮิวให้เอาตายพอดี ไม่มีดูดเลือดด้วยใช่นี่ได้ได้กุ้ยช่วยฮิวให้นะครับเนี่ยไม่งั้นผมนอนแมวไปหลายรอบแล้วนะ อันนี้ ผมรอเข้าอยู่นะครับ ผมตายไปสามแล้วนะเนี่ย คือจากที่แบบว่ากลับมาขำๆนะกลายไปเป็นเอาจริงเอาจังเฉย อือหือ โอเคได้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  โอ้ไฟบรรลัยโลน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นนะ
行くぜ相棒。
ไม่ถึง
腹ばいになりました。
อ้าวล้มเหรอ
今なら頭が狙えます。
ล้มหรือว่าอะไร เดี๋ยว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 ไฟบรรลัยโลน โอเคได้เก็บดาบเอ้าลอย
お待ちかねの回復タイムだ。
กุยกุยกุยไอหางอ๋อโอเคโอเคไม่มีอะไรแค่ฟาดลงเฉยๆนึกว่าจะไล่หาง อือหือโดนคนเกือบตาย ยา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 
本体到着はまだか。
อ๋ออีกแล้วเออไอ้ skill นี้ไฟนี่วงกว้างขนาดนั้นเลย
お待ちかねの回復タイムだ。
ไฟนี่ยังเดือดเลย ไม่รู้จังหวะกัน พอมันต่อจากพ่นไฟเป็นแพรมันจะพ่นไฟไฟเป็นลูกบอลนะ เราก็รู้เราก็สามารถรับมือได้
気をつけないと。
โถ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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  แมคโคชั่น
黒竜が立ち上がりました。
เนี่ยถ้าเอาไอ้ตัวเจมคัสคอมาแล้วก็นะ สบายใจเฉิบไปแล้ว อ๋อหนีไปแล้ว อันนี้คืออะไรอ๋อ cutscene เหรอคุณพรสุรอเข้าอยู่นะ ผมว่าคุณดูผมเล่นไปก่อนแล้วกันนะถ้าอยากรอเข้าเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกัน
はしゃぐのはまだ早 いな。
Go right ไปทางขวา Go right go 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 โอเคได้ครับผมจะวิ่งไปทางขวานะ <laughs> บอกให้กลับไปเอาอะไรให้ผ่านก่อนใช่ป่ะอ๋อนี่มันแค่น้ำจิ้มใช่ป่ะไอเฟสแรกเนี่ย ที่จะข้ามไม่ได้อ๋อที่อ๋อก็ข้ามได้แต่ว่าไปเอาอะไรให้เสร็จก่อนใช่ป่ะ มันก็ไม่รู้สินะไม่รู้ว่า เนี่ย ไม่ไม่รู้ว่าเล่นไปอ่านอ่านแชทไปนะมันจะได้ขนาดไหนนะถ้าเกิดว่าได้ก็ได้แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาต่อแบบว่า เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ อืมคุณสุยากพงศ์นี่บอกให้ใช้ เอส โอ เอส นะ บอกให้ใช้ เอส โอ เอส
確認。
เอส โอ เอส มันก็จะนั่นนะสิมันก็ เดี๋ยวแอบมาตีคนเดียวเองก็ได้มั้ย
いち名が負傷。
เอส โอ เอสเอสโอเอส
壁が破壊されています。
ก็ได้
激流層は使えるか。
動作確認を急ぎます。今しばらく時を。
เฮ้ย ไอ้กุ้ยมันจุด ผมไม่ได้จุด
調査団の本隊到着しました。
うん。
ไอ้กุ้ยมันจุด
二人の力あってこそ時を稼げた。
ใช่เอส
彼らが希望をつないだのだ。
โอ เอสก็ผ่านสิเอ้ยไม่แน่นะ เอส โอ เอส อ่ะ อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ
死なせてはならん。猶予はわずかだ。
เพราะว่าเอส
急げ。
โอ เอส อ่ะ ต้องอย่าลืมว่ามอนมันโหดขึ้น แล้วผมอาจจะรับการโจมตีมันไม่ค่อยอยู่ ใช่ป่ะ คือเวลา เอส โอ เอส อ่ะ มอนมันตีแรงขึ้นด้วยด้วยใช่ป่ะ หรือว่าตีเท่าเดิมแต่ว่าเลือดเพิ่ม
やっぱあの人みたいにはいかないか。
หรือว่า เอ้ย หรือว่าจะไม่มีไอ้กุยวะ
皆さん、
ไอ้ ไอ้เฟสแรกเนี่ยเราผ่านได้เพราะไอ้กุ้ยเลยนะ ไอ้กุ้ยมัน ไอ้กุ้ยมันเติมยาให้เราอะ คุณสุยกพงศ์นี่เขาอยากจะมาจอยกับผมเต็มที่เลยนะ
連絡にて。一つ、移動式速射バリスタ、
แล้วก็เนี่ยเนี่ยคุณ
防護壁使用可能。激流層は整備中。
คุณ พรสุด้วยเนี่ย
時が来たらうまく利用してください。
คุณคุณพรสุก็กำลังรอเข้าอยู่
一つ、本体到着。救難呼べます。
この人は任せて。
今ここにいる存在は現実です。現実である以上、必ず討伐できます。
เอาละ ผมจะกด เอส โอ เอส ก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณสุยกพงศ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นต่อไปด้วยนะ เอาละ มา ไอออน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอลิส
砦の防護壁はレバーで起動できます。ブレスを防ぐのに使ってください。
กดไม่ได้อ่ะ
飛翔する黒竜に
อ๋อได้ละ โอเค กด
バリスタや大砲の活用を。移動式速射バリスタ使用可能です。
คือผมไม่รู้สเต็ปไง แล้วถ้าผมเล่นอย่างเงี้ย แล้วกว่าผมจะถึงเนี่ยแบบว่า ผมอยากจะเห็นแบบฉากจบก่อนว่ามันมีท่าอะไรบ้างอะ แล้วผมจะได้เตรียมรับมือถูกเวลาผมจะมาโล่กับมัน มันจะบินไปถึงไหนเนี่ย แล้วก็ปลดยิงใส่แม่งเลย อืมอ๋อล่วงอ๋อมีล่วงเออมีมีกระตุก ยิงแล้วก็ใส่มีกระตุกเว้ย ลงละ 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 เอ้า โดนชนตาย เอาเลือดน้อย ปะโถเอ้ย โดนไอ้นั่น โดนไอ้ ไอ้ ไอ้ชุด fatalis แม่ง โดนไอ้ชุด fatalis มันนั่น ไอ้ชุด fatalis แม่งทำพิษ มาละ คุณพรสุตามเมส เคาน์เตอร์อยู่ อื้อหือมันลมพับเกือบตาย นี่มันไม่เหมือนอ้อนนะถ้าเป็นอ้อนเมื่อกี้ถ้าผมนอนเมื่อกี้มันซัดไฟใส่ผมแล้วอะ ถือว่านี่ยังปราณีนะ มันก็ผ่านแบบ บอกเลยว่าจุด เอ แอล เอส เนี่ยมัน มันทำไงดีว่าคุณคุณยายาย่า ดูลีลาเขาสิเนี่ยผมว่าจุด เอ แอล เอส อ่ะมันมันผ่านนะแล้วมันจะข้ามขั้นนะอ้อนอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้จัดการเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้ามขั้นก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่ มันเริ่มที่ใครมากกว่าที่ว่าจะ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 ให้มันตีลิสอ่ะฮะใครบอกให้ผมมาลองตีลิสดูตั้งแต่แรกเลยอ่ะ เออมันต้องสู้คนเดียวไปก่อนนะถึงถึงจะสนุก อย่างเงี้ยมีคนช่วยเงี้ยมันก็แบบ อืม มันก็ไม่เร้าใจเลยอ่ะ เคาน์เตอร์ ก็แทงมาเลยแล้วกันไม่ถึง ซับมาก็จบแล้ว fatalis อ๋อถ้ามีซับมาก็จบแล้วใช่ไหม เอ้า เออไปไหนนั่นนะ เข้าเตอร์เล็ก ปึ๊บโอ้โหไม่ได้ อ๋อนอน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  ดีอยู่หลังหินพอดีมันพ่นไฟมาคงไม่โดนผม อ้าวมีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีโอกาสยัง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 มีโอกาสเอามายังมีโอกาสมานอกรอบมีโอกาสมานอกรอบเหลือชีวิตเดียวเหลือชีวิตเดียว มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส quest fail อยู่ มันลอยต้องใช้ Dragon Pod ยิงใส่มันนะ อ่าล่วงละ ไม่ล่วงไงแค่กระตุกกระตุกเฉยเฉยเฉยเฮ้ยนี่อะไรอะ ไม่รู้อะไรหลบก่อนแล้วกัน อ้าวบินมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ ระเบิดตุ้ม ก็แทงมาแล้วละกัน ไม่โดน โดนมือตบตบใส่ อ้าวแทง เคาน์เตอร์ หลบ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  เฮ้ยยังเหลือเหลือชีวิตหนึ่งเหรอ เดี๋ยว เหลือชีวิตหนึ่งเหรอ แล้วบอกอยู่ได้ห้าชีวิตไง อ้าวพัดเบรกเฉย นึกว่าจบโธ่เอ้ย นึกว่านึกว่าไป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 ตามสคริปต์อ๋อมีคนกิน safeguard มา อ๋อมีคนกิน safeguard มาก็เลยทำให้ผมต้อง ข้ามสคริปต์ อืมอย่างนี้มันก็จบสิวะอย่างเงี้ย อ่ะวิ่งเข้ามา เนี่ยจะเอาจะเอาอะไรไปยืนเนี่ย ตีหัวรัวๆ
強力なプレスだ。
คือไงอ่ะไหนดูสิทุกคนว่าว่าไง ต้องเข้าไปหลังกำแพงใช่ป่ะแล้วก็ปิดประตูอ๋อโอเคโอเคโอเคได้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  ไฟบันไลโลนมันจะมาแล้ว อ๋ออย่างนี้อ๋อเวลาสู้มาจังหวะนี้ใช่ไหมก็ใช้ประตูนะใช้ประตูนี่ก็ขัดลงขัดดาบอะไรรอไปนะ กินยงกินยาอะไรกันไป ชื่อคลิปที่ผมตั้งไว้คลิปคลิปไลฟ์นี่ชื่อคลิปอะไรนะครับ อะไรนะบอกว่าอะไรนะจะมาอัปเกรดใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ
使ってみろ。
แค่ท่าเดียวอ่ะ
黒竜の様子が急変。
このプレスの威力を抑える必要がある。頭部を破壊し、威力の軽減を狙え。
もう許して。
อ้าวจบอยู่ดี แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวผมจะไปจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ